ครับเพื่อนครับสวัสดียามทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับ การทำจุลินทรีย์นะครับก้อนเบญจคุณของเรานะครับ ก็เป็นนะครับสูตรนี้นะครับจะใช้เป็นสูตรนะครับดั้งเดิมของเราเลยนะครับ ซึ่งต่างจากสูตรที่แล้วในการใส่วัตถุดิบเล็กน้อยนะครับอันนี้สูตรนี้จะยึดตายตัวเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ใครขอมานะครับ ก็ ลงหน้าสูตรไว้ในโพสต์อยู่แล้วนะครับ วัตถุดิบที่เห็นตรงหน้านี้นะครับ จะทำวันนี้นะครับ จุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณนะครับ วัตถุดิบมีตามภาพนี้เลยนะครับ ที่เห็นอันนี้คือทุ่มครึ่งแล้วรีบด้วยนะครับ ตอนนี้ครับ เบญจะนะครับ แปลว่า5นะครับ คุณ5ประการ นะครับเบญจคุณก็แปลว่าคุณ5ประการ จุลินทรีย์5ชนิดนะครับ จุลินทรีย์ที่เราจะได้นะครับ5แหล่งนะครับ ก็จะมีดินรากข้าวนะครับ วันนี้อัตราส่วนนะครับ เอามาอย่างละ1กิโลนะครับ จุลินทรีย์ที่ได้5แหล่งก็แหล่งที่1จุลินทรีย์ที่1ที่เราจะได้ก็คือจุลินทรีย์จากดินรากข้าว อันนี้นะครับเนี่ยครับมีเศษอะไรเดี๋ยวมาเอาออก อันนี้คือดินรากข้าวเนี่ยจะเอามาตอน นาที่มีข้าวอยู่ก็ได้ หรือว่านาที่ไถแล้วก็ได้นะครับ เราจะเอามาผึ่งให้ตากให้แห้งหน่อยก็ได้ แต่อันนี้เราเอามาเปียกๆชื้นๆเลยนะครับ นี่คือดินรากข้าวนะครับ ดินรากข้าวนะครับ หรือดินที่แห้งหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้นะครับ จะ มีในเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ครับสำหรับจุลินทรีย์ที่2นะครับ ก็จะเป็นจุลินทรีย์จากดินกกไผ่ดินขุยไผ่ก็คืออันนี้นี่นะครับ ดินขุยไผ่ก็ยังมีรากไผ่อยู่นะครับ ในดินรากไผ่อันนี้นะครับ จะมีจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ดีนะครับ จะมีราชนิดหนึ่งซึ่งเป็นราสีขาวนะครับ จะป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้ดีนะครับอันนี้คือจุลินทรีย์ที่2จุลินทรีย์ที่3ที่เราจะได้ก็คือดินจอมปลวกอันนู้น นะครับ ดินจอมปลวกจุลินทรีย์ที่จะได้จากดินจอมปลวก หรือบริเวณที่เคยมีเห็ดโคนขึ้นก็ได้นะครับ จะช่วยในการย่อยสลายได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเชื้อราโปรโตซัวนะครับ ที่ได้จากน้ำลาย ของปลวกนะครับ หรือจะเอาดินบริเวณที่มีจอมปลวกเกิดขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้คือดินที่มีบริเวณจอมปลวกเกิดขึ้น นะครับ1กิโลกรัมนะครับ เอามาอย่างละ1กิโลนะครับ ส่วนจุลินทรีย์ที่จะได้จุลินทรีย์ที่4ก็คือ ในจุลินทรีย์บาซิลลัสนะครับ ใครจะใช้นมเปรี้ยวก็ได้นะครับ แต่เราใช้จุลินทรีย์บาซิลลัสอันนู้น 1.5 ลิตรนะครับแต่เราใช้แค่1ลิตร นะครับ จะได้จุลินทรีย์เลคโตบาซิลลัสนะครับ ใครเพื่อนๆจะใช้ นมเปรี้ยวก็ได้นะครับแต่เรามีจุลินทรีย์บาซิลลัสก็จะใช้จุลินทรีย์บาซิลลัสนี่คือจุลินทรีย์ที่เราจะได้ที่4นะครับส่วนจุลินทรีย์ที่5นะครับจุลินทรีย์จากแป้งลูกหมากเราใช้นะครับ2ก้อนนะครับ ในลูกแป้งลูกหมากอันนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เราใช้2ก้อนใครจะใช้3ก็ได้นะครับ ในลูกแป้งลูกหมากนะครับนี่นะครับก็จะมียีสต์นะครับจะช่วย นะครับ ในการหมักแป้งนะครับจะเปลี่ยนจากแป้งให้เป็นน้ำตาล นะครับเปลี่ยนจากน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เปลี่ยนจากแอลกอฮอล์ให้เป็นกรดนะครับในแป้งลูกหมากนะครับในดินที่เคยใช้เคมีมากๆนะครับจะมีความเป็นด่างเยอะนะครับลูกแป้งข้าวหมากนะครับจะไปช่วยปรับสมดุลของดินนะครับให้เป็นกรดด่าง balance กันนี่คือจุลินทรีย์ที่5ที่เราจะได้จากจุลินทรีย์แป้งลูกหมาก จบนะครับนี่คือ5จุลินทรีย์ นะครับ เบญจะแปลว่า5นะครับ คุณก็แปลว่าคุณนะครับเบญจคุณก็แปลว่าคุณ5ประการจุลินทรีย์5แรง นะครับวัตถุดิบต่อมาก็จะเป็นแกบดิบนะครับอันนี้คือแกบ บนขี้ไก่ใช้ได้นะครับ แกบดิบก็เอามาปั้นเพื่อให้มันโป่ง นะครับแล้วก็จะมี ลำละเอียดนะครับอันนู้นนะครับ1กิโลกรัม นะครับอาหารจุลินทรีย์นะครับก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะครับ1กิโลกรัมหรือน้ำตาลสีลำหรือกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายอ้อยน้ำตาลทรายแดงแบบนี้ได้1กิโลกรัมอาหารจุลินทรีย์ครับจะมีอยู่3อย่างในการปั้นก้อนเบญจคุณของเรานะครับซึ่งจะมีน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมนะครับลำละเอียด1กิโลกรัมอาหารจุลินทรีย์นะครับแล้วก็จะมีอันนี้คือหัวอาหาร ไก่เล็กนะครับ2กิโลกรัมนะครับเวลาที่เราจะทำเอาแช่น้ำไว้ก่อนนี่นะครับแช่น้ำแล้ว2กิโลกรัมนะครับ นะครับจบวัตถุดิบมีเท่านี้นะครับในการทำจุลินทรีย์ ก้อนเบญจคุณของเรา นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูคร่าวๆก่อนวันนี้เราเอามาอย่างละ1กิโล นะครับส่วนนะครับ ในระหว่างการหมักนะครับ 7-10 วันนะครับ เราทิ้งก้อนเบญจคุณไว้จุลินทรีย์ต่างๆมันก็จะเริ่มทำงานจนกลายเป็นแบคทีเรียที่มีชื่อว่าแอคติโนไมซิสนะครับ ในการใช้งานบางคนนะครับไม่รู้จักก้อนเบญจคุณเอาไปใช้งานอะไรยังไงนะครับเอาก้อนจุลินทรีย์เนี่ยไปฝังไว้โคนต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนมังคุดต้นมะนาวต้นอะไรก็ได้นะครับห่างจากต้นประมาณ1ศอกนะครับขุดหลุมลงไปประมาณ20เซนนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกนะครับโรย รองก้นหลุมหน่อยแล้วก็เอาก้อนบอลใส่ลงไปประมาณ 2-3 ก้อนนะครับแล้วก็เอามูลสัตว์ใส่ไปด้วย 2-3 กำมือแล้วก็ กบด้วยดินรดด้วยน้ำเปล่าธรรมดานะครับจุลินทรีย์มันก็จะทำงานเองนะครับเพราะว่า ในมูลสัตว์ที่เราใส่ลงไปนะครับ ก็จะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ เมื่อจุลินทรีย์เติบโตรากพืชก็จะมาขี้นะครับ ของจุลินทรีย์ก็ขับถ่ายออกไป มากินขี้ของจุลินทรีย์รากพืชนะครับ ทำให้พืชโตไวสมบูรณ์นะครับ ประโยชน์อีกเยอะนะครับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงผลบำรุงรากนะครับ แล้วก็รักษารากนะครับ เพิ่มแร่ธาตุอาหารในดินป้องกันเชื้อราอีกด้วยนะครับ เอาไปใช้เป็นอาหารปลาหรือบำบัดน้ำเสียโดยโยนก้อน จุลินทรีย์ใส่บ่อปลาให้ปลาตอดกินนะครับบำบัดน้ำเสียเช่น1ตารางเมตรเราจะใช้ประมาณ 4-5 ก้อนนะครับ ประโยชน์เยอะนะครับสำหรับการใช้ในนาข้าวเอาก้อนจุลินทรีย์นี้นะครับ ใส่ลงไปในถังที่มีน้ำ20 ลิตร 1-2 ก้อนนะครับ หมักเอาไว้ 2 วันนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำนี้ไปใช้ที่นาข้าวได้เลยนะครับในช่วงนาใคร ไถกบฟางหลังจากที่ไถกบแล้วเราก็เอาน้ำจุลินทรีย์ที่เราแช่เอาไว้2 คืนเนี่ย นะครับ เอาน้ำไปลดใส่เลย เพราะมันจะไปช่วยย่อยสลายฟางให้กลายเป็นปุ๋ยต่อไป นะครับ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณขยายเชื้อได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยสำหรับจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณของเรา นะครับ วัตถุดิบนะครับ ดินกกข้าว1กิโลกรัมนะครับ ดินขุยไผ่1กิโลกรัม ดินเจ้าปวก1กิโลกรัมนะครับแล้วแกลบดิบครึ่งกิโลกรัมรำละเอียด1กิโลกรัม น้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัม จุลินทรีย์จาวปวก1กิโลกรัม จุลินทรีย์บาซิลลัส จุลินทรีย์จาวปวก1ลิตร บาซิลลัส1ลิตร น้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัม หัวอาหารไก่เล็ก2กิโลกรัม แป้งลูกหมาก2ก้อน นะครับ ถ้าใครใช้ดินจอปลวกหรือจอมปลวกจาวปลวกต่างๆรังปลวก ไม่ต้องใช้จุลินทรีย์จอปลวกก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราใช้ดินจอปลวกด้วย แล้วก็จุลินทรีย์จอปลวกด้วย ใครไม่มีบาซิลลัสก็ใช้นมเปรี้ยวได้ นะครับแต่ตัว BS บาซิลลัสตัวนี้มันจะทน มันจะแข็งแรง มันจะแข็ง มันจะ ทนความร้อนนะครับ คือมันจะเก่งกว่าบาซิลลัสเลคโตบาซิลลัสในนมเปรี้ยวนะครับ เราก็เลยเลือกใช้บาซิลลัสของเรานะครับ แป้งลูกหมากนะครับเป็นยีสต์นะครับอันดับแรกนะครับ วันนี้เราเอามา1กิโลแต่เราจะไม่ใส่ในกระมังคลุกเคล้า1กิโลนะครับ แต่เราจะแบ่งใส่นะครับ แบ่งใส่นะครับ เช่นนะครับ เดี๋ยวปั้นให้ดูสัก 2-3 ลูกเพราะวันนี้ต้องรีบทำนะครับทำคลิปให้ดูคร่าวๆนะครับ เราจะเอาดินนะครับ ดินกล้วย นะครับ ดินกล้วยไอ้ดินกกข้าว ใส่ไปอัตราส่วนเราวัด1ถ้วยนะครับ เราเอาอัตราส่วนวัดมาเพราะว่าเราจะไม่ใส่รวมกันหมดเพราะมันจะเยอะนะครับ เดี๋ยวมันล้นกระมัง อันนี้คือทำให้เพื่อนดูที่เราถ้าเราเจออะไรเราก็หยิบออกเนี่ยพวกรากอะไรกิ่งไม้อะไรบางทีเราขุดมายังไม่ได้เลือกนะครับ อันนี้คือดินแปลงนาข้าว อันนี้ทำคร่าวๆก่อนนะครับทำให้ดูก่อนเดี๋ยวจะปั้นต่อยาวแล้วครับ1ถ้วยอัตราส่วนคือการใช้ถ้วยวัดอันนี้คือดินขุยไผ่ด้วนซุยเลยนะครับเนี่ยมีรากไผ่ด้วยไม่เป็นไรถ้าเจออะไรใบอะไรก็หยิบออกเลือกคือปั้นต้องมาเลือกอีกรอบหนึ่งนะครับ ดินขุยไผ่นะครับใส่ลงไป1ถ้วย นะครับดินขุยไผ่1ถ้วย นี่ดินบริเวณจาวปวกดินที่มีจาวปวกนะไม่รู้ขุดจาวปวกมาด้วยหรือเปล่าล่ะครับเนี่ยมันอยู่เด็กอยู่กอไผ่นะครับจาวปวกเรา ก็ดินบริเวณจาวปวกได้นะครับดินที่มีเห็ดปวกเห็ดโคนขึ้นก็ได้นะครับดินจาวปวก จุลินทรีย์ที่3 1ถ้วย ต่อไปนะครับก็จะเป็น แกลบดิบอันนี้แกลบปน ขี้ไก่ใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้มันมีขี้ไก่แกลบอยู่หลายกระสอบนะครับ แกลบดิบมุนถ้าเจออะไรก็หยิบออกไปเลยนะครับขนกงขนไก่ฟางเฟิงอะไรก็ใส่หยิบไปนะครับ แต่ทุกอย่างมีประโยชน์นะครับ เนี่ยเจออะไรก็เลือกออกหยิบออกไปก่อนนะครับ แกลบดิบแกลบปนขี้ไก่ก็แจ๋วเลยมูลสัตว์ไนโตรเจนนะครับ คือบางสูตรเขาก็จะไม่ได้ใส่แกลบอะไรเพราะว่าอันนี้เราก็ใส่มันคือปั้น มันจะโป่งดี สูตรอันนี้จะไม่เหมือนสูตรที่แล้วนะครับ ใครจะทำสูตรนี้ก็ได้หรือสูตรที่แล้วก็ได้นะครับ สูตรที่แล้วจะใช้ดินกกกล้วยมูลไส้เดือนสูตรนี้ไม่ใช้นะครับใช้แค่นี้นะครับ ได้เหมือนกันเป็นจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณเหมือนกันนะครับมีหลายสูตรนะครับ นะครับแกลบดิบใส่ลงไปนะครับ1ถ้วย แล้วก็มาเลือกดูมีอะไรไหมนะครับ เวลาปั้นเราก็มาเลือกหยิบออกด้วยอะไรที่ไม่เอา นู่นนี่นั่นนะเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลำละเอียด1ถ้วย ลำนะครับเอามา1กิโลกรัม อัตราส่วน1กิโลกรัมแต่ใช้ปริมาณ อัตราส่วนถ้วยวัดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปั้นอีกยาวเยอะนะครับมีอีกเยอะดินนะครับ นู่นนะครับไปถุงนู้นนะครับอีกเยอะนะครับ อาหารจุลินทรีย์เราจะมีรำละเอียดน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ หัวอาหารไก่เล็กใส่ลงไป ต่อมาก็จะเป็นหัวอาหารไก่อันนี้คือเราแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับ จะตักเลยจะเลอะไหมนะครับ1กิโลกรัมนี่นะครับ นี่นะครับหัวอาหารไก่1กิโลกรัมใส่ไป ถ้ามันเปียกมากนะครับเราสามารถที่จะใช้รำละเอียดเติมเข้าไปได้อีกเพื่อให้มันหมาดนะครับความชื้นประมาณ 60% ปั้นก้อนนะครับน้ำตาลทรายแดง ถ้วยมันก็จะเลอะแบบนี้นะครับเพราะว่าเราตักอาหารไก่ น้ำตาลทรายอาหารจุลินทรีย์1 กิโลกรัม เอ้ยอะไรนะ1ถ้วย ต่อไปนะครับสำหรับจุลินทรีย์ บาซิลลัสนะครับจุลินทรีย์บาซิลลัสเราจะเทใส่กระมังแล้วเราจะเอาแป้งลูกหมากบี้ใส่ จะเอาปวกด้วยบาซิลลัสด้วยนะครับ2อย่างรวมกันเลย เดี๋ยวผสมคลุกเคล้าก่อนนะครับ นี่นะครับเอาถ้วยวัดเลย บาซิลลัสจุลินทรีย์ปีศาจอันนี้นะครับ เราใส่บาซิลลัสลงไปก่อนนะครับ1ถ้วย หรือใครจะใช้นมเปรี้ยวก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันจะประสิทธิภาพโอเคกว่านมเปรี้ยวมันทนความร้อนได้ดีกว่า อันนี้คือจุลินทรีย์เจ้าปวกเราใส่เพิ่ม นะครับเราใส่ด้วยสูตรนี้นะครับของเรานะครับ เพราะว่านู้นก็ดินจาปวกอยู่แล้วใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่แต่อันนี้อาจารย์ใส่นะครับอาจจะเอาปวก1ถ้วยเหมือนกัน ทำให้ดูนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้จะลง YouTube เลยเป็นคลิปสูตรหลักเลยนะครับตัวจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณ นะครับต่อไปก็จะใส่จุลินทรีย์จาปวกนะครับ คล้ายๆกับสูตรที่แล้วที่ทำนะที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้คล้ายกันนะครับ แป๊บนึงนะครับไม่ชัด ต่อมาก็เมื่อเราใส่จุลินทรีย์2ตัวลงแล้วเราก็จะใส่แป้งลูกหมากให้เราบี้ใส่ลงไป นี่นะครับ บี้ใส่อันนี้ใช้2ก้อนนะครับหรือก้อนเดียวก่อนก็ได้เดี๋ยวรอบหนึ่งก็เอาอีกก้อนหนึ่งก้อนเดียวก่อนนะครับ ยีสต์ในการหมักนี่นะครับ มือคนเลยให้เข้ากันนะครับ บี้แป้งลูกหมากนะครับ จุลินทรีย์จอปลวกจุลินทรีย์บาซิลลัสนะครับ เนี่ยจุลินทรีย์เราจะได้จุลินทรีย์ นะครับจากเลตโตบาซิลลัสบาซิลลัสปีศาจแล้วก็เราจะได้จุลินทรีย์จากลูกแป้งข้าวหมากนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนจากนั้นเราได้แล้วเราก็เทใส่เลย รู้สึกจะแฉะไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเติมรำละเอียดได้ถ้ามันแฉะไปเราสามารถเติมรำละเอียดได้เติมแค่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ปั้นแบบหนึ่ง ตะกร้าเอาไว้ใส่นะครับ เราก็คลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าเลย ครับเมื่อเติมส่วนผสมแล้วนะครับเราคลุกเคล้าให้ส่วน ผสมให้เข้ากันนะครับ น้ำมันเนี้ยเราทยอยใส่ได้นะครับถ้ามันแฉะมากก็ไม่ต้องใส่นะครับหรือเจออะไรก็หยิบออกไปนี่นะครับตะกร้าใส่เศษต่างๆนะครับ เพราะว่าเวลาปั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกนะครับ ถ้ามันแฉะไปแฉะแบบนี้แฉะนะครับเดี๋ยวเราเติมรำละเอียดเข้าไปได้ไม่เป็นไรนะครับ ทำง่ายๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้คือมือเดียวเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องนะครับมือเดียวอยู่นะครับ นี่คือจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณสูตรนี้ไปทำกันเลยง่ายๆนะครับ เนี่ยบี้ให้หมดนะครับดินเดินนี้นะครับ แฉะไปนะครับเติมน้ำไปเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเติมรำละเอียดลงไปได้อีกเพราะทุกอย่างแก้ไขได้นะครับ นี่ครับจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณของเรา สูตรมีเท่านี้ง่ายๆนะครับ บี้ดินนะครับ ดินกกข้าวจะเป็นก้อนนะครับดินข้าวดินรากข้าวนะครับ แฉะไปนะครับเดี๋ยวเติมรำละเอียดลงไปอีกนะครับ เติมรำละเอียดลงไปอีก นะครับนี่นะครับรำมีอีกนะครับ เติมรำละเอียดลงไปเติมไปได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับอาหารจุลินทรีย์ใส่เยอะยิ่งดีนะครับ ปั้นก่อนไม่พอก็เติมอีกได้นะครับอาหารจุลินทรีย์เนี่ยใส่เยอะยิ่งดีนะครับ จุลินทรีย์ที่เรามาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ มันแฉะเพราะเราเติมน้ำจุลินทรีย์เยอะเมื่อกี้นะครับลืมไปนะครับเราทยอยเติมได้เพราะเราผสมคลุกเคล้ากันแล้วนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับง่ายๆมีประโยชน์เยอะนะครับไปใส่บ่อปลาบ่อบัวบ่อกุ้งใส่ไปเลยนะครับ ปั้นนะครับความชื้น 60% พอปั้นได้อันนี้แฉะไป จัดน้ำไปเยอะหน่อยนะครับเมื่อกี้น้ำนอกจาก แช่อาหารไก่ด้วยนะครับ คลุกเคล้าเนี่ยครับพยายามคือปั้นเนี่ยมันปั้นไม่นานหรอกมันปั้นแป๊บเดียวนะครับแต่มันจะช้าตอนคลุกเคล้าเนี่ยนะครับ ก้อนเบญจคุณนะครับมันจะมีหลายสูตรนะครับ เติมไปหมดเลยรำละเอียดนะครับ ปุ๊บความกระสอบ แฉะไปเติมไปเนี่ยนะครับถ้ามันแฉะไปนะครับเราสามารถเติมรำได้เนี่ยครับมันจะดูดีขึ้นหน่อย นะครับมันจะนานตอนคลุกเคล้าแล้วครับ ครับ คือง่ายนะครับวัตถุดิบหาได้ตามบ้านเราเองนะครับแต่เราต้องขยันนั่งปั้นนั่งทำนะครับ ที่อาจารย์ปั้นทีหนึ่งโอ้โห กว่าจะเสร็จ4 ทุ่มเลยนะครับ100 กว่าลูกเอง ถ้ามันแฉะไปเราสามารถเติมรำไปได้อีกนะครับในคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อนครับมาคลุกเคล้ากันต่อเมื่อกี้แกะรำละเอียดถุงใหม่นะครับก็คือมาเติมอีกนะครับนี่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันแฉะไปมาเติมอีกเราสามารถเติมอีกได้นะครับเดี๋ยวมาคลุกเคล้าก่อน เพราะว่ามีประโยชน์อยู่แล้วรำละเอียดอาหารจุลินทรีย์นะครับ สต็อปคลิปไว้ก่อนแกะถุงรำละเอียดหนูก็สั่งมาเห็นไหมครับต้องลงทุนนะครับ สั่งทีละ10 โล 20 โลนะครับรำละเอียด ก็คลุกเคล้าไปความชื้นอยู่ที่ 60% นะครับ เนี่ยมันจะช้าตอนที่คลุกเคล้าอันนี้คือทำคลิปให้เพื่อนดูก็ยิ่งช้าใหญ่เลยเพราะมือเดียวนะครับ นะครับ คลุกเคล้าก่อน ประมาณพอปั้นก้อนได้ก็พอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นก้อนกันนะครับ ว่าจะเสร็จเห็นไหมครับนานนะครับ ว่าจะนู่นนี่นั่นได้นะครับเดี๋ยวคลุกเคล้าแป๊บนะครับ ครับแล้วก็มาต่อกันนะครับวันนี้คือเราคลุกเคล้าวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับก็นะครับอัตราส่วนที่เราเอามาอย่างละกิโลนะครับแต่อัตราส่วนในกระมังที่ใส่ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก็คืออัตราส่วนใช้ถ้วยวัดเอาอย่างละถ้วยอย่างละถ้วยนะครับถ้าเกิดมันแฉะมากเราก็ใช้รำละเอียดนะครับสามารถมาเติมได้นะครับเพราะว่าเป็นอาหารจุลินทรีย์ใส่เยอะได้ไม่เป็นไรนะครับจากนั้นเมื่อเราคลุกเคล้าส่วนผสมเสร็จนะครับเราก็ปั้นก้อนนะครับอันนี้คือกิโลดิจิตอลนะครับเราจะปั้นก้อนเราจะชั่ง1กรัมก็คือ1ขีดนะครับเราใส่ลงไป นะครับ136นะครับเราก็จะเอาออกหน่อยแก่ไปหน่อย อันนี้คือ100ก็คือ1กรัมแก่ไปนะครับเผื่อเวลามันแห้งอะไรอีก14นะครับ พอเราได้เสร็จเราก็รวบมาเลยนะครับ เราก็ปั้นนะครับปั้นแบบนี้ปั้นไปเรื่อยๆนะครับปกติจะปั้น2มือแต่อันนี้มือถือกล้องนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราเจออะไรที่มันอย่างเงี้ยเราคือดึงออกไปได้นะครับ ปั้นแบบนี้นะครับ มือเดียวก็ได้นะครับแต่ปกติจะ2มือนะครับนี่ทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับนี่คือการทำจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณนะครับที่มีประโยชน์ต่อการเกษตรนะครับ เป็นจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณนะครับเนี่ยครับปั้นไปมือเดียวก็กลม นี่แหละครับ ไม่ต้องสวยมากนะครับปั้นพอเป็นลูกนะครับไม่ใช่ว่าปั้นแบนนะครับเนี่ยพอเป็นลูกทรงกลมแบบนี้ นี่นะครับความชื้นให้ได้ 60% เนี่ยเมื่อกี้มันแฉะไปเติมน้ำไปเยอะหน่อยจะน้ำนู่นอีก ที่แช่อาหารไก่เล็กนะครับ เนี่ยปั้นมานี้ ใช้ได้แล้วนะครับ นะครับเราก็จะวางใส่ตะกร้าไว้ การวางของเราเราจะไม่วางเทินชั้นบนเป็นแถวๆไปนะครับถ้าแถวล่างเต็มแล้วก็จะวางซ้อนเป็นสามเหลี่ยมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือก็จะปั้นเดี๋ยวปั้นให้ดูสัก2ลูก ชั่งไปนะครับ เอาไป แก่ไปสักประมาณ10ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย12รวบเลยแล้วก็ปั้นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ทำไปเดี๋ยวจะต้องทำนะครับพอจบคลิปทำให้เพื่อดูก่อนแล้วก็ต้องทำยาวเลยยัน4 ทุ่มเพอนะครับเพราะว่าดินเลยอีกเยอะนะครับ เนี่ยนะมันก็จะมีรากไผ่รากอะไรติดไปบ้างก็ปล่อยเลยเพราะว่าทุกอย่างมีประโยชน์ นะครับเป็นจุลินทรีย์อย่างเงี้ยถ้าเราเจออย่างเงี้ยก็คือดึงออกเลย นี่มันเป็นรากไผ่รากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยดึงออกไปนะครับ นะครับ ปั้นต่อ พอเป็นทรงกลมแบบนี้เสร็จเราก็วางเลย2 ลูกแล้วนะครับอีกลูกหนึ่งนะครับ กลับมาเลยเนี่ยความชื้นเนี่ย 60% 70% แล้วก็ว่ากันไปนะครับ ใส่เพราะเราใช้กิโลชั่ง นะครับ ปั้นไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราปั้นเสร็จนะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่วางใส่ตะกร้านะครับเราจะหมักเอาไว้การใส่ตะกร้าก็คือใช้ผ้าชุบน้ำคลุมนะครับบิดให้แห้งนะครับเอาผ้าเอาความชื้นเฉยๆนะครับวางก้อนไปจะคลุมเอาไว้ในที่ร่มเดี๋ยวจะให้ดูที่เราทำแล้วนะครับ พอกลมๆแบบนี้เนี่ยเจออะไรอย่างเงี้ยคือหยิบออกได้บางทีมันเป็นเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยครับ หยิบออกไปถ้าไม่เห็นก็ไปเลยนะครับมันมีประโยชน์ เศษก้อนที่3เราก็จะวางเรียงกันแบบนี้นะครับแล้ววางเรียงไปนะครับพอสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ของเราหมดเลยนะครับทีมจุลินทรีย์3ชุดนะครับมีตรงนู้นอีก1ชุดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชุดนี้การวางยังไงนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ร่มในร้านนะครับ เอากระบะออกอันนี้เป็นฝาปิดอันนี้คือจะเป็นผ้าที่เราชุบน้ำหมาดๆนะครับเมื่อเราปั้นตะกร้านู้นเสร็จแล้วนะครับเราก็มาวางไว้ในที่ร่มแล้วเราก็เอาผ้า เสื้อเนี่ยอันนี้คือเสื้อที่ไม่ใช้ต่างๆนะครับ อันนี้คือชุดที่เราทำไป2วันที่แล้วเห็นไหมครับมันเริ่มเดินเชื้อแล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเริ่มขาวแล้วเห็นไหมครับนี่นะครับก็คือเรามาดูความชื้นเราจะพอเราเรียงเสร็จเห็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูการเรียงของเรา แบบนี้นะครับ อันนี้คือ2วัน นี่นะครับมันก็จะเริ่มขาวเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเราจะวางเรียงแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะไม่เทินกันมากจะเทินเฉพาะช่วงขอบ เห็นไหมมันเริ่มขาวแล้วเห็นไหมครับเชื้อจุลินทรีย์คือจุลินทรีย์เริ่มทำงานแล้วขาวแบบนี้คือจุลินทรีย์เริ่มทำงานนะครับอันนี้ผ้าเนี่ยชุบน้ำบิดให้แห้งให้หมาดนะครับ แล้วก็เอามาคลุมไว้บริเวณรอบพยายามอย่าให้ผ้าสัมผัสก้อนบอลนะครับแต่ได้โดนนิดหน่อยอย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไรขอบๆนี้นะครับ แต่ไม่ให้เอาผ้าโปะโปะโปะทับไว้ก็คือว่าผ้าคลุมบริเวณขอบได้แบบนี้นะครับ อันนี้คือชุดล่าสุดของเรา2วันนะครับเนี่ยเราจะคุมคือให้ความชื้นอยู่รอบตะกร้า นะครับในด้านนี้ต้องคุมนี่คือผ้าที่ไม่ใช้แล้ว นะครับผ้าขนหนูมันจะอุ้มน้ำได้ดีนะครับ คุมบริเวณนี้นะครับ อย่าให้สัมผัสก้อนบอลมาก วางไว้ในที่ร่ม แบบนี้ข้างบนนี้ก็จะเอา ผ้าชุบน้ำคุมไว้แบบนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ อันนี้คือทำอันนี้ให้เพื่อนดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเวลานั้นเราก็จะเอากระบะอันนี้ปิดไว้ นี่นะครับ ปิดไว้เลย ปิดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เวลานั้นเราก็จะ วางแสลมบนนี้สักหน่อยหนึ่งเพราะตรงนี้บางทีฝนมันตกแล้วมันชอบสาดแล้วลมแรงนะครับ แล้วก็จะอย่างนี้ก้อนเบญจคุณของเรานะครับ มี3ชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ รอแห้งนะครับ นะครับ นะครับ ผ้าชุบน้ำคลุมไว้ นี่นะครับ อันนี้คือนะครับรอแห้งนะครับ คือนี่คือการเดินเชื้อก้อนเบญจคุณของเรา นี่นะครับ ก็ลูกประมาณนี้1 ขีด 1 กรัมเห็นไหมครับ เชื้อสีขาวคือจุลินทรีย์ทำงาน นะครับ อันนี้คือรอแห้ง ก็เก็บใส่แผงไข่เอาไว้ก็จะคลุมด้วยผ้าที่มีความชื้น นะครับคลุมไว้แบบนี้ อันนี้นะครับ มี1ชุด2ชุด3ชุด อันนู้นอีกชุดหนึ่งอันนี้อีกนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการทำจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณนะครับ ตามสูตรนี้เลยนะครับ ทวนวัตถุดิบใหม่นะครับ ดินกกข้าวนะครับ ดินกกไผ่ดินจอมปลวก ลำละเอียด แกบดิบ น้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์จอปลวก จุลินทรีย์บาซิลัส หัวอาหารไก่เล็กนะครับ มีเท่านี้ นะครับ เท่านี้นะครับ วัตถุดิบสูตรการทำจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสาระน่ารู้นะครับ ทุกคนทำได้นะครับ ลองไปทำกันดูเดี๋ยวเราจะปั้นต่อเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณครับ